เจ้าตัวถึงกับโดดตัวลอยกลางเวทีเลยครับ
โอ้กำลังเร่งเกมอยู่ดีๆครับโชคมงคลชัยแต่ว่าจังหวะนี้ครับโอ้โหสวยงามจริงๆนี่คือศิลปะมวยไทยครับเป็นศิลปะการต่อสู้
เนี่ย
บวม แผลใหญ่ไหมครับ แผลไม่เท่าไหร่มันเหมือนบวมมันปากเองบวมตรงนี้บวมแล้วตรงตรงดั้งมันมันปาก ตรงดั้งเขาหักไหมครับไม่เป็นไรนะไม่หักแค่ปาก อยู่ในขั้นตอนการเย็บนะ
เข้านั่นเรา เรียนหนีเลย เหลือวิ่งหนีแล้ว ดั้งเบี้ยวปากตุยแล้วกูว่า
โอ้โหครับ ฟังเนี่ยครับ โดดไปจะเสียบเขาครับโดนศอกสวน
โอ้สุดยอดจริงๆครับ
ศอกศอกซ้ายครับเข้ากระโดงคางครับ จังหนักพอดี
นี่หลังจากที่คว้าแชมป์มา
ดีใจมากเลยครับวันนี้เคยดีใจขนาดนี้ครับ
ไฟต์นี้เตรียมตัวถือว่าเกินร้อยเลยไหมครับ
ร้อยครับตั้งใจมาเอาแชมป์
ตั้งใจมาเอาแชมป์แล้วก่อนชกรู้ไหมแล้วเราเป็นรองเขาเยอะมาก
รู้ครับแต่ ไม่ ไม่กลัว
ไม่กลัวใช่ไหมครับ หลังจากที่คือมั่นใจไหมตลอดการชกมั่นใจว่า
มั่นใจครับเห็นต่อยเขาทุกเขาเลยมั่นใจขึ้นมั่นใจเรื่อยๆว่าเขาไม่แข็งครับ
อ่าเขาไม่แข็งครับนะครับมั่นใจตั้งแต่ยกไหน
ยกสองครับที่ต่อยท้องต่อยฮุก
อ๋อแล้วศอกเนี่ยศอกเนี่ยฟุกไหมไม่ฟุกนะ
ไม่ฟุกครับ
ตั้งใจฟัน
ครับ
นะครับเอาชนะแล้วฝากอะไรถึง
ขอ
แฟนมวย
ขอบคุณแฟนมวยทุกที่เชียร์ด้วยกำลังใจครับและ เอฟ ซี ทุกคนครับวันนี้ผมทำได้เต็มที่แล้วครับ
ได้ฉีดเยอะไหมครับไปนี่
ยังไม่รู้ครับ
ทองนี่ใครให้ครับ
เสียแขกครับเสียแขกครับ
ที่แน่ๆก็ได้ทองแล้วนะสองบาท
ครับ แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ ร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบหกครับ
ครับแชมป์เส้นนี้เป็นเส้นแรกของเราเลยไหมเนี่ย
เส้นเส้นแรกของ
ช่อง
ที่นี่ครับ
อ๋อก่อนหน้านี้เคยได้แชมป์อะไรมาบ้าง
มี
อ๋อ
แต่อยู่
ถือว่าย้ายศึกมาแล้วได้ชิงแชมป์ไว้นะสำหรับ
กล้าศึกครับบอกกับผมไว้เป็นไงโอ้บอกว่าฟ้าจะผ่าช่องเจ็ด
ผ่า
โอ้ผ่าจริงๆฮะ
ครับ
โอ้ขนลุกเลยนะครับ
สิบปีใช่ไหม
โอ้เป็นไงโล่งไหมเนี่ยวันนี้
โล่งโล่งครับดีใจมากครับ
ดีใจมากเลยช่วยเล่าจังหวะที่ฟันศอกให้ฟังหน่อย
เขาเขามา
เออ ไอ้ระหว่างชกเนี่ยก่อนระหว่างที่ชกกันอยู่รู้ไหมว่าเราเป็นรองพอสมควร
ก็รู้ครับ
แล้วทางทีมงานเขาว่ายังไงกันบ้าง
ก็ไปเรื่อยครับเขาเสแกแก้เกมมาเรื่อยแกไม่ให้เร่งมากเท่าไหร่ครับ
เออตอนสัมภาษณ์ก่อนชกนี่ไม่ได้พูดถึงศอกเลยนะ
ครับ <laughs>
แต่ว่ามีศอก โอ้สุดยอดมากแล้ววางอนาคตกับการป้องกันแชมป์ไว้ยังไงบ้าง
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
ก็อยากจะเป็นแชมป์ให้นานที่สุดน้ำหนักนี้นี่ยังอยู่ได้อีกตลอด
ได้ครับ
ไม่โตแล้ว
ไม่โตแล้ว
อ่าอยากขอบคุณใครพิเศษครับ
ขอบคุณทีมงานทุกคนครับและเสศักดาช่วยที่ผลักดันผมมาถึงจนทุกวันนี้ครับ
ครับ อ่าพูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยครับเป็นคนที่ไหน
คนขอนแก่นครับ
อ่าพูดกับแฟนมวยหน่อย
ขอให้ชาวขอนแก่นวันนี้ผมเฮ็ดได้เต็มที่แล้วครับ
บันทึกชื่อเป็นแชมป์แล้ว
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อาศึกเข้าไปต่อยครับต่อยซ้ายก่อนนะครับแล้วเตะตามครับ แย็บขวาที่เตะตรงนี้แล้วมีอาการเล็กๆครับสำหรับมงคลชัย ขอเชิญศิษยานุศิษย์ของ ครูบุญรอดสุขแสงจันทร์นะครับร่วมงานไหว้ครูตามองค์การบริหารส่วนตำบลคลองศก อำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่เป็นผลงานในยกที่แล้วนะครับก็เริ่มเข้มข้นแล้วครับ อาวุธแรง ลูกหนักๆของมงคลชัยก็เตะซ้ายเดินแทงและมีสลับกับศอกด้วย ในขณะที่กล้าศึกนั้นรอนะครับรอจังหวะ โอ้โหครับ ปังเนี่ยครับ โดดไปจะเสียบเขาครับโดนศอกสวน
โอ้สุดยอดจริงๆครับ
ศอก
แม่
ศอกซ้ายครับเข้ากระโดงคางครับ จังหนักพอดีเลย โอ้ดูครับอีกมุมหนึ่งเทคนิคของเราให้ชมหลายๆช็อตครับโจ้เข้าไปครับเต็มกระโดงคางเลย
ศอกซ้าย แม่เจ้าตัวถึงกับโดดตัวลอยกลางเวทีเลยครับ
โอ้กำลังเร่งเกมอยู่ดีๆครับ มงคลชัยแต่จังหวะนี้ครับโอ้โหสวยงามจริงๆนี่คือศิลปะมวยไทยครับเป็นศิลปะการต่อสู้
นี่